สูตรต่อไปนะครับ สูตรฟังก์ชันตรีโกณมิติ สูตรที่7สูตรที่ 7 นี้ก็ง่ายๆได้จากฟังก์ชันตรีโกณมิติที่เป็นส่วนกลับของไซน์คอสแทนนั่นเอง ส่วนกลับของฟังก์ชันไซน์ก็คือโคเซกที่เราเขียนย่อเป็น C S C โคเซกเซตามีค่าเท่ากับ 1 ส่วนไซน์เซตานั่นเองอย่าลืมนะครับ มีตัวหาร ตัวหารจะต้องไม่เป็น 0 นั่นคือไซน์เซตาจะต้องไม่เท่ากับ 0 นั่นเอง สูตรที่ 8 ก็จะเป็นส่วนกลับของคอสซึ่งมันก็คือ sec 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 เซตาเท่ากับ 1 ส่วนคอสเซตานั่นเอง เช่นเดิมตัวคอสเซตานั้น จะต้องไม่เป็น 0 นะครับ สูตรที่ 9 เป็นส่วนกลับของ tan ซึ่งก็คือ cos นั่นเอง cos เซตาย่อแล้วนะครับ ตัวนี้ cos เซตา cos เซตาได้จาก 1 ส่วน tan เซตาหรือ tan เซตามันคือไซน์ส่วน cos ดังนั้น cos เซตามันก็คือ cos เซตาส่วนด้วยไซน์เซตาเมื่อไซน์เซตาจะต้องไม่เป็น 0 นะครับ อันนี้คืออีก 3 สูตรนะครับทีนี้สูตรต่อไปได้จากการยุบมุมทำไมเราต้องยุบมุม ก็คือมุมเซตาของเรานั้นในตารางฟังก์ชันตรีโกณมิตินักคณิตศาสตร์ได้คำนวณมาให้แล้วก็คือมุม 0 องศาถึง 90 องศาหรือเป็นจำนวนจริงก็จะเป็น 0 ถึง 1.5708 เรเดียนก็คือมุมที่มันอยู่ในที่อยู่บนส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ควอดแรนต์ที่ 1 นั่นเอง แต่ถ้ามุมนั้นมันเกิน เกิน 90 องศา ที่หามาให้ในตารางตรีโกณมิติคือเป็นมุมที่อยู่บนส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ควอดแรนต์ที่1ก็คือตั้งแต่ 0 ถึง พายส่วน 2 นั่นเอง หรือ 0 องศาถึง 90 องศานั่นเอง ก็คือถ้าเกินควอดแรนต์ที่ 1 เมื่อไหร่ปุ๊บเราต้องทำการยุบมุม ทีนี้ในกรณีที่มัน ไม่เกิน 1 รอบวงกลมเนี่ย เรายุบมุมเราใช้สูตรอะไรบ้างกรณีแรกเลยมุมนั้น การยุบมุมนั้นเมื่อกี้ลืมพูดไปการยุบมุมนั้น ทำได้2วิธีก็คือยุบมุมโดยใช้มุมหลักอยู่บนแกน x ซึ่งก็คือมุมพายกับมุม2พายนี่เอง กับใช้มุมหลักบนแกน y คือพายส่วน2กับ3พาย ส่วน2ซึ่งกรณีที่ยุบมุม ใช้มุมหลักอยู่บนแกน y นั้น ยุบแล้วมันจะเป็นโคฟังก์ชันมันจะยาวดังนั้น อันในที่นี้ครูจะไม่สอนก็จะสอนยุบมุมเฉพาะใช้มุมหลักอยู่บนแกน x ในกรณีที่วงกลม1หน่วยนั้น ไม่เกินวงกลม1หน่วย แต่มุมนั้นมันเกิน90องศาก็ต้องยุบเหมือนกันทีนี้ยุบแล้วใช้สูตรอะไรบ้าง กรณีที่1เลยคือ มุมเซตานั้น มันอยู่ในควอดแรนต์ที่2เมื่อมุมเซตาอยู่ในควอดแรนต์ที่2เราต้องจัดมุมเซตา ให้อยู่ในรูปของ พายลบ อัลฟา โดยที่มุมอัลฟาตัวนี้ เป็น มุมมากกว่า0น้อยกว่า พายส่วน2นั่นเองคือเป็นมุมอัลฟาเป็นมุมที่อยู่ในควอดแรนต์ที่1นั่นเอง ซึ่ง พายตัวนี้ครูจะเรียกว่ามุมหลักตัวอัลฟาตัวนี้ จะเรียกว่ามุมย่อย เมื่อจัดเซตาเป็นพายลบอัลฟาแล้วเราก็จะยุบมุม การยุบมุมนั้น ถ้าใช้มุมหลักอยู่บนแกน x ยุบฟังก์ชันอะไรก็ได้ฟังก์ชันตัวนั้นแล้วก็เอามุมย่อยมาใช้งาน ดังตัวอย่างสูตรต่อไปก็คือสูตรที่10มี3ฟังก์ชันเลยเนาะสูตรที่11สูตรที่12มีไซน์มีคอส มีแทน ของมุมเซตาทีนี้มุมเซตาของเราพูดถึง ในกรณีเซตาเป็นมุมที่อยู่ในควอดแรนต์ที่2มุมที่อยู่บนส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ควอดแรนต์ที่2นั้น เราก็จัดมุมเซตาเป็น พายลบอัลฟานั่นเองอันนี้ยังไม่ทำอะไรแค่จัดเป็นไซน์เป็นคอสเป็นแทนเหมือนเดิมจัดเซตาเป็น พายลบอัลฟา อันนี้ก็จัดเซตาเป็นพายลบอัลฟา จัดเซตาเป็นพายลบอัลฟา จัดพร้อมที่จะยุบแล้วทีนี้เราจะยุบ ก่อนยุบ ฟังก์ชันตรีโกณมิติที่ประจำอยู่ควอดแรนต์ที่2นั่นหมายความว่า ฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมที่มันอยู่บนส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ควอดแรนต์ที่2นั้น มันมีเครื่องหมายประจำควอดแรนต์คือลบกับบวก คอสเป็นลบไซน์เป็นบวกนั่นเอง ดังนั้น ก่อนที่เราจะยุบฟังก์ชันตรีโกณมิติ คือไซน์ของมุมเซตานั้นต้องมีค่าเป็นบวกเรายุบฟังก์ชันอะไรยุบฟังก์ชันไซน์ก็จะได้ออกมาเป็นฟังก์ชันไซน์ แล้วเอามุมย่อยมาใช้งานคือมุม อัลฟานั่นเอง ต่อไป คอสของเซตาเซตาเป็นมุมที่อยู่ในควอดแรนต์ที่2คอสต้องมีค่าเป็นลบ ยุบคอสได้คอส ยุบคอสได้คอส แล้วเอามุมอัลฟามาใช้งาน ต่อไปฟังก์ชันแทนแทนเกิดจากไซน์ส่วนคอสไซน์กับคอสเครื่องหมายต่างกัน ค่าแทนก็จะออกมาเป็นลบเป็นลบ แทน ของมุมย่อยก็คือมุมอัลฟานั่นเอง โอเคนะ3สูตรนี้ได้จากการยุบมุมที่อยู่ใน ควอดแรนต์ที่2คือเป็นมุมที่อยู่บนส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ควอดแรนต์ที่2มันเกิน90องศาก็ต้องยุบ ก่อนยุบก็คือต้องจัดมุมเซตานั้นให้เป็นพายลบอัลฟาซะก่อน แล้วก็ยุบยุบเวลายุบ ไซน์ได้ไซน์ยุบคอสได้คอสยุบแทนได้แทนแล้วเอามุมย่อยมาใช้งานคือมุมอัลฟา ก่อนยุบนั้นค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติเราต้องรู้ว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบนั่นเอง โอเคนี่คือเป็นการยุบมุมที่อยู่ในควอดแรนต์ที่2นั่นเอง